เปิดยังไงให้คุ้มหมากรุกเซนาเป็นคอนเทนต์ใหม่ที่ให้เราเลือกตัวละครระดับสูงลงกระดานสุ่ม แล้วการสุ่มนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องได้ตามใจชอบได้เลย ครั้งแรกเนี่ยจะใช้
Okay.
ห้าหมื่น ทอง ครั้งที่สองใช้ ห้าสิบ บี้ ครั้งที่สามใช้ หนึ่งร้อย บี้ หลังจากครั้งที่สี่เป็นต้นไปเนี่ยครับจะใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บี้ตลอด แล้วพอผ่านไปอีกวันก็จะ reset กลับมาใช้ ห้าหมื่น ทองสุ่มใหม่ แล้วใช้บี้เปิดมันคุ้มไหมคุ้มครับก็ให้เปิดวันละสามครั้งตกวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บี้ รวมกับ ยี่สิบแปด วันก็เป็น สี่พันสองร้อย บี้ต่อเดือน เราจะได้ทั้งตัวละครที่เลือกกับหินอัพ skill ตัวม่วงและตัวทอง แต่ถ้าเพื่อนๆลืมเล่นขาดไปหนึ่งวันก็สามารถใช้บี้เติมวันที่ขาดได้ แล้วอีกกรณีหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆดวงดีแบบมากๆเลยเนี่ยกิจมาวันแรกสุ่มได้ตัวที่เลือกออกเลย ยังไงก็แนะนำให้ใช้บี้เปิดตาม step เหมือนเดิม เพราะได้หินอัพ skill นั่นเองครับ เออแล้วอีกอย่างนะครับระหว่างสุ่มเนี่ยเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนตัวลงหมากได้ตลอด แต่ถ้าสุ่มได้ตัวมาแล้วจะเปลี่ยนเอาตัวอื่นมาลงอีกมันไม่ได้แล้วนะครับเขาให้แค่ตัวเดียวต่อหนึ่งเดือนเท่านั้นรอ reset ใหม่เด้อ